วันนี้เอลลี่จะมากินซาลูซาเมงค่ะ
ตารู้อะไรลูก
ซาลู ramen
โอเค
เริ่มจากเอาเส้นแล้วก็จิ้ม ลูกชิ้น แล้วก็กล้วยแล้วก็แบบเม็ด เม็ดแล้วก็ไข่
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะ
อ่า อันนี้หั่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะหั่นละ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีไฟไฟด้วยค่ะ เสร็จแล้ว
อ้าว
แล้วก็นี่คือจริงๆแล้วหนูก็จะ
โอเค
อึ๊บอึ๊บ
เป็นไง
ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากค่ะ
อันนี้อะไร
แล้วเดี๋ยวเอลลี่จะมาลองชิมวาซาบิดูค่ะ
คืออะไรนะคืออะไรนะ
วาซาบิค่ะ
อ้าว อ่ะ
Oh no! ร้อนมากเลยต้องกินน้ำเยอะๆ
เป็นไง
อืมร้อน ร้อนมากเลยค่ะ
น้ำตาไหลไหม
อืมค่ะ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 อร่อยค่ะ โอ้โห ว้าว โอ้โอเคมากเลยค่ะ
อ่านเกิน
หมดแล้วค่ะเหลือนี่ค่ะ
ไหนคะหมดยัง
ว้า
ตาย
ว <laughs> อุ๊บซี